ไฟฟ้าสายสีชมพูไปมินบุรีนะครับ โอเคมีทางบอกชัดเจนนะอ๋อมันต่อกันเลยนะ คือไม่ต้องไม่ต้องเช็คเอาตั๋วออกนะครับ โอเคผมลงที่สถานีนพรัตน์นะครับ โอเคไปหรือเปล่า สวนสยาม สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่บางโพนะวันนี้จะรีวิวนะครับการเดินทางจากบางโพไปสวนสยามแหม ผมว่าจากบ้านผมนี้ไปสวนสยามได้มันมันมันเจ๋งอ่ะโดยรถไฟฟ้านะครับเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวจะขึ้นสายสีนี้อ่าน้ำเงินเนี่ยนะครับไปขึ้นที่อ่าจตุจักรเนาะแล้วก็ต่อสายสีเขียวนะครับไปวัดพระศรีแล้วก็เปลี่ยนสายสีชมพูนะครับไปลงที่สถานีนพรัตน์นะครับ ไม่ได้เชื่อมเนาะงั้นเราก็ต้องไปลงที่ สวนจตุจักรนะครับ ยี่สิบห้าบาท
มารถเปลี่ยนเส้นทางไป
เดี๋ยวมาดูทางออกก่อนนะ ผมต้องออกประตูที่มันเชื่อมกับ รถไฟฟ้าเดี๋ยวนะมัน เอ็ม อาร์ ที น่าจะเป็นประตูสองตรงนี้นะครับ อ๋องั้นเดี๋ยวผมไปประตูสามแล้วกันนะครับ จริงๆฝั่งนี้มันก็สะดวกนะแต่ผมเคยแต่ขึ้นฝั่งนู้นนะเพื่อนๆผิดทาง จริงๆมันต้องออกทางนู้นนะมันจะใกล้กว่านี่ผมต้องเดินสกายวอล์ก นพรัตน์หกสิบบาท ขอบคุณขอบคุณครับ ผมขึ้นรถไฟฟ้าฝั่งที่ฝั่งซ้ายเป็นสวนจตุจักรนะครับ
สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูได้ที่สถานีนี้ ประตู ประตูออกจากทางด้านขวา
ไฟฟ้าสายสีชมพูไปมินบุรีนะครับ โอเคเดี๋ยวลงลงตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวดูทางเชื่อมนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่มาครั้งแรก อ๋อไปมินบุรีให้ยูเทิร์นนะครับ โอเคมีทางบอกชัดเจนนะอ๋อมันต่อกันเลยนะ คือไม่ต้องไม่ต้องเช็คเอาตั๋วออกนะครับอ๋อนี่ไงรถไฟอยู่ตรงนี้เลย โอ้ง่ายดีเนาะ ชานชาลานี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอไปอ่านตรงนู้นทีอ๋อน่าจะใช่เพราะอีกฝั่งหนึ่งอะครับมันจะไปทางแจ้งวัฒนะนะครับ ไปทางศูนย์ราชการนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้ารถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับที่ที่สมมติว่าคน walk in จากข้างนอกมานะครับก็ขึ้นตรงนี้เลยซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมรอประมาณประมาณห้านาทีนะครับ นี้มีทางออกไป ทางเชื่อมนะครับสายสีเขียวที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสถานีตำรวจนครบาลบางเขนนะครับ เก้าโมงครึ่งพอดีนะครับ
Please mind the gap between train and ปลาเขา รามอินทรากมสิบ
ตรงนี้ฝนหยุดแล้วนะครับแต่รู้สึกว่าในเมือง ในเมืองนะยังยังครึ้มอยู่เลย ตรงนี้สถานีคูบอนนะ มีวัดอะไรหรือเป็นจีนจีนนะฮะตรงนี้นะครับเมืองจีน
รามอินทรากมเก้า รามอินทรากมหนึ่ง Outer Ring Road รามอินทรา
โอเคผมลงที่สถานีนพรัตน์นะครับถ้าเดี๋ยวไป หาต่อรถนะแต่ผมมีป้ายรถเมล์ละ ครับตอนนี้เวลาเก้าโมงห้าสิบสองนะถึงสถานีนพรัตน์แล้วนะครับ ผมเลือกใช้ทางออกหนึ่งนะครับเพราะว่าเออมันถ้าเราไป ทางออกสองเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับทางที่จะเลี้ยวขวาเข้าสวนสยามนะรถประจำทางที่จะเข้าสวนสยามมันจะไม่จอดอันนี้ผมดูจากดูจากแอปนะครับก็เลยเดี๋ยวลองดูตามนี้ไปก่อนนะครับถ้าเกิดไม่มีรถเมล์ยังไงเดี๋ยวก็แท็กซี่ง่ายที่สุดนะครับ อันเนี้ยที่ผมหาข้อมูลมาจากแอปนะครับก็จะมีสายเจ็ดหนึ่งทับหนึ่งสามเก้านะครับแล้วก็สายหกศูนย์ทับหนึ่งสามแปดนะแล้วก็หนึ่งขีดแปดศูนย์ อี นะสามสายเนี้ยที่ขึ้นไปรถเมล์ข้างหน้าเนี่ยฮะจากทางออกหนึ่งนะก็จะเข้าสวนสยามนะครับ จากตรงนี้ลงไปก็ไม่ไม่ไม่ไกลฮะตรงประมาณเลยต้นไม้ต้นนี้ไปก็ก็ถึงแล้วแต่ฝนมันตกนะเดี๋ยวผมขอวิ่งนะครับ ตรงนี้เป็นทางออกหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ทางออกหนึ่ง โอเคผม วิ่งมานะครับจากสถานีแค่นี้เองไม่ไกลนะประมาณสักร้อยเมตรได้นะครับโอเค ไปหรือเปล่า สวนสยาม ไปสวนสยามฮะขอบคุณครับ เฮ้ยไม่มีคนเลย ตรงนี้ค่ารถสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเข้าสวนสยามแล้วนะครับ โอเคเตรียมตัวลงนะใช้เวลาประมาณไม่เกินห้านาทีนะครับคือลงหน้าสวนสยามเลย ตอนนี้สิบโมงพอดีเลยเดี๋ยวผมดูเวลาอีกทีนะครับอาจจะมีป้ายรถเมล์อยู่หน้าสวนสยามเลย โอเค ขอบคุณครับ โอ้ฝนตก <laughs> ตรงนี้มีหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้านะขอบคุณรถเมล์นะครับ <laughs> โอเค โอเคครับก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสักชั่วโมงครึ่งได้นะจากบ้านผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ